ควรฉีดกี่ครั้งจำง่ายๆเลยครับอาทิตย์หนึ่งมีกี่วัน
7
โรนัลโด้ใส่เบอร์อะไร
Seven
ฉีดน้ำหอมเนี่ย7 ครั้ง 7 ครั้งตรงไหนก็บอกว่าความห่างคือ5 ถึง 6 นิ้วเนี่ยฉะนั้นเวลาคุณฉีดเนี่ย
โอ้ยตาย ตอนมันทำอย่างนี้นะคะทุกคน
จะให้ดูเนี่ยนะแล้วจำไว้นะครับ
ระวังปาก
ขวดสวยจังเลยนะ นี่น้ำหอมลับ
คนวาด
ดูนะฮะ1ดูนะครับ2นี่
มาแล้วข้างหลัง
3
มันเกิน กะเอาก็แล้วกัน
ตรงนี้ไม่ต้องเลยนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องเลยเพราะคนส่วนใหญ่จะไปล้างมือเปลืองน้ำหอม4แล้วไม่ต้องขยี้นะครับแปะได้แต่อย่าขยี้
ล้างมือ ใช่
5
ฉีด
กล้องลุกขึ้นมา นี่
X
คิดเป็นตัว X อ่ะ
อืม
6 7แค่นี้แหละครับ เวลาคุณลงไปในสนาม คู่แข่งอยากอยู่ใกล้ สาวข้างสนามอยากอยู่ใกล้ยิ่งกว่า แน่
ใช่เหรอ